พามาดูมะพร้าวน้ำหอมกะทิครับ อายุ 2 ปี 7 เดือน จั่นแทงออกมาแล้วครับ จั่นที่ 1 จั่นที่ 2 ต้นนี้ครับเยอะเลย จั่นที่ 1 จั่นที่ 2 ปาดทำน้ำตาลไปแล้ว นี่จั่นที่ 3 นี่จั่นที่ 4 นี่จั่นที่ 5 ต้นนี้ 5 จั่นครับ แล้วก็ต้นนี้ทำน้ำตาลสด 2 จั่น 3 จั่น 4 จั่น นี่ ต้นนี้ก็ออกแล้ว 1 จั่น เดี๋ยวจับทำน้ำตาลสดหมดเลยครับ จั่นแรก จั่นที่ 2 มาดูต้นนี้ ออกมาแล้ว ใช่ป่ะเนี่ย จั่นที่ 2 ออกมาแล้วครับ